ตอนที่ 451 ภารกิจระดับสีม่วง ระหว่างการสนทนา เว่ยฉิงจูได้นำเอาโทรศัพท์วิเศษออกมา คล้ายว่านางจะทำเป็นกิจวัตรประจำวันไปเสียแล้ว เป็นการนำออกมาและรับชมเผื่อว่าเถ้าแก่จะเผยแผ่เรื่องราวใด แน่นอนว่าหากมีอะไรใหม่โทรศัพท์วิเศษย่อมต้องแจ้งเตือนอยู่แล้ว เว่ยฉิงจูและคณะเป็นทหารรับจ้าง ดังนั้นยามล่าเหยื่อและต่อสู้จึงไม่อาจวอกแวกได้ เพราะเหตุนั้นจึงต้องปิดทั้งเสียงและระบบสั่นแจ้งเตือน หือ เรื่องราวใหม่ของเถ้าแก่ เว่ยฉิงจูอุทานออกยามเปิดหน้าจอขึ้นมา มีอะไรใหม่หรือ ซ่งชิวหยิงและหลินหวานฉวงต่างเข้ามาใกล้พอรับชม คนทั้งสามจึงได้เห็นสิ่งที่ลั่วฉวนเผยแผ่ เถ้าแก่ขยายร้านอีกแล้ว พี่ซือหยานยังงดงามเหมือนดังเคย น่าอิจฉานัก ไปกัน รีบกลับ ข้าแทบรอได้ไปเห็นไม่ไหวแล้ว คนทั้งสามจึงเร่งรีบเดินทางกลับนครจิ้วเหยาด้วยประการนี้ ลั่วฉวนเข้าสู่โลกเสมือนจริง หลังครุ่นคิดเขาจึงเลือกเล่นโหมดทั่วไปของหอคอยแห่งการทดสอบ เขาคิดอยากได้เห็นว่าศิษย์สถาบันเหล่านั้นกำลังทำอะไรกันบ้าง ทะเลสาบกว้างใหญ่กำลังสะท้อนแสงเป็นประกาย ร่างของลั่วฉวนปรากฏใกล้เคียงทะเลสาบ หือ เถ้าแก่ก็มาที่นี่ด้วย เสียงอุทานดังขึ้น ลั่วฉวนมองไปจึงพบกู้หยุนซีและเจี้ยงเหวินชางอยู่ไม่ไกลห่าง ทั้งสองต่างโบกมือเป็นการทักทายด้วยความยินดี หลังครุ่นคิดลั่วฉวนจึงก้าวเดินเข้าหา โหมดนี้มีคนเลือกเล่นเพียงสองคนงั้นหรือ ลั่วฉวนเอ่ยถาม ก่อนหน้านี้ยังมีแต่พอทราบว่าโหมดทั่วไปจำเป็นต้องออกค้นหาภารกิจ และเพิ่มระดับของตัวเอง พวกเขากล่าวว่าช้าไปจึงหันไปเล่นโหมดอื่นแทนกันแล้ว ลั่วฉวนฉุกใจคิดขึ้นมา ศิษย์เหล่านี้ยังไม่ใช่เฒ่าชรา เป็นปกติหากจะต้องการอะไรที่ตื่นเต้นท้าทาย เถ้าแก่ทำไมถึงเข้ามาเล่นโหมดทั่วไปกัน เจี้ยงเหวินฉางเอ่ยถาม ทำไม ทุกวันก็เห็นอยู่แล้วไม่ใช่หรือว่าว่างงาน ลั่วฉวนอดไม่ได้ที่จะเกิดความคิดดังกล่าวขึ้นภายในใจ เข้ามาดูที่นี่เผื่อว่ามีผู้ใดต้องการความช่วยเหลือ ลั่วฉวนตอบกลับเรียบเฉย เพราะนั่นก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่เขาเข้ามาจริง เถ้าแก่ช่วยพวกเราสำรวจภารกิจได้หรือไม่ กู้หยุนซีเอ่ยถามอย่างตื่นเต้น ลั่วฉวนพยักหน้ารับ วิเศษแล้ว กู้หยุนซีเผยความยินดี ภารกิจที่พวกเราได้ถือว่าเกินตัวพอดี ลั่วฉวนเกิดอาการพูดกล่าวอะไรไม่ออกชั่วขณะ อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น แท้จริงได้รับภารกิจมานานแล้ว ยังไม่ได้ไปทำใช่หรือไม่ เช่นนั้นออกไปรับชมโลกอันงดงามและตกปลาเล่นไม่ดีกว่าหรือ เหตุใดจึงมาจับเจ่าอยู่ในโหมดทั่วไปนี้กัน เหล่านี้คือคำถามที่เกิดขึ้นในใจเขา ภารกิจอะไรให้ข้ารับชม ลั่วฉวนกล่าวคำออกพลางถอนหายใจอยู่ภายใน เชิญรับชม กู้หยุนซีพลิกฝ่ามือพร้อมเผยเหรียญตราสีม่วงทองคำปรากฏในมือ ขณะเดียวกันนี้ม่านแสงโปร่งใสจึงปรากฏกลางอากาศ แน่นอนว่ามันคือข้อมูลภารกิจ ภารกิจสีม่วง ค้นหาและได้รับผลึกปฐพีมอดไหม้ที่ส่วนลึกของภูเขาสองฝ่ามือ มันมีอสรพิษลาวาปรากฏอยู่ จงออกล่าอสูรพิษลาวา และไขว่คว้าผลึกปฐพีมอดไหม้ที่มันปกปักอยู่กลับมา รางวัลไม่ทราบ ข้อแนะนำระดับ 20 หรือสูงกว่า ลั่วฉวนกลายเป็นต้องเลิกคิ้วขึ้นสูง แม้ไม่ทราบว่าผลึกปฐพีมอดไหม้คืออะไร แต่ยังพูดไม่ใช่ของธรรมดา แต่ฟังดูไม่ใช่ของธรรมดา อีกทั้งรางวัลหลังภารกิจยังไม่ระบุเช่นนี้ ภารกิจระดับสีม่วงเห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องใหญ่ นอกจากนี้แล้วชื่อของที่แห่งนี้เดิมถูกเรียกว่าภูเขาสองฝ่ามือ ถือว่าลั่วฉวนได้รับข้อมูลสำคัญมาบ้างแล้ว แล้วตอนนี้ระดับเท่าใดกันบ้าง ลั่วฉวนพลันนึกเรื่องสำคัญขึ้นมาได้ ตอนที่ 452 อย่าได้ใส่ใจรายละเอียด ในเมื่อระดับแนะนำทางภารกิจคือ 20 หรือมากกว่า ดังนั้นระดับของคนสองคนก็ไม่ใช่แตกต่างอะไรกันมาก กู้หยุนซีเผยยิ้มเขินอาย เถ้าแก่ข้าตอนนี้ระดับ 18 แล้ว เจี้ยงเหวินฉางเขินอายยิ่งกว่า ข้า 16 ลั่วฉวนไม่ทราบควรตอบอะไรดีแล้ว ระหว่างข้อแนะนำทำภารกิจและระดับคนทั้งสองออกจะแตกต่างกันเกินไปแล้ว ไม่แปลกหากจะถูกขอให้ช่วย นอกจากนี้ลั่วฉวนยังค่อนข้างประหลาดใจ หลังจากที่ทั้งสองไปเยือนโบราณสถาน จึงค่อยกลับมาเยือนร้าน เหตุใดระดับในโหมดทั่วไปจึงสูงขึ้นเพียงนี้ได้ ลั่วฉวนค่อยจดจำได้ว่าครั้งแรกเริ่มเปิดใช้โหมดทั่วไปมันมีผู้เล่นมากมายเข้ามาเล่น แต่ไม่ช้าหลายต่อหลายคนต่างก็สูญเสียความสนใจไป นี่พวกเจ้าเพิ่มระดับขึ้นมารวดเร็วได้ยังไงกัน ลั่วฉวนอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม เถ้าแก่เรื่องนี้ไม่คิดปิดบัง อันที่จริงแล้ว ครั้งโหมดทั่วไปเปิดใช้งานพวกเราก็ได้รับภารกิจนี้มาแล้ว กู้หยุนซีเอ่ยคำออก ภารกิจระดับสีม่วงไม่มีข้อจำกัดทางด้านระยะเวลา ดังนั้นทุกครั้งที่หยุนซีและข้าเยือนร้าน พวกเราจึงเล่นโหมดทั่วไป อย่างน้อยก็1 ชั่วโมงเพื่อยกระดับขึ้นมา เจี้ยงเหวินฉางกล่าวเสริม ลั่วฉวนนึกประหลาดใจ กลายเป็นว่าทั้งสองได้รับภารกิจนี้ตั้งแต่แรกเริ่ม แต่กลับปิดซ่อนไว้อย่างเงียบงัน เดิมพวกเราคิดว่าระดับสมควรใกล้เคียงกันได้ในอีกไม่กี่วัน แต่ตอนนี้ศิษย์หลายคนมาเยือนแล้วก็เลย กู้หยุนซีอธิบายร่ายยาวออก ลั่วฉวนค่อยทราบความ ถือเป็นเรื่องดีที่ทั้งสองยังรอคอยก่อน ทั้งสองไม่ทราบว่าภารกิจระดับสีม่วงจะได้รับก็เพียงหนึ่ง เข้าใจแล้ว ไปกัน ลั่วฉวนกล่าวคำขัดกู้หยุนซี ก็แค่ภารกิจสำหรับลูกค้าเก่าของร้าน ถือว่าเป็นของขวัญมอบให้ก็ไม่น่าเป็นไร เถ้าแก่ตัดสินใจช่วยพวกเราแล้วหรือ กู้หยุนซีเผยสีหน้าประหลาดใจเอ่ยถาม ไปกันเร่งรีบไปก่อนที่เถ้าแก่จะเปลี่ยนใจ เจี้ยงเหวินฉางกล่าวเร่ง คนทั้งสองจึงนำลั่วฉวนออกเดินทางสำรวจ เถ้าแก่ กู้หยุนซีหันมองไปยังลั่วฉวนด้วยสีหน้าคล้ายลังเลจะกล่าวว่าอะไรหรือ ลั่วฉวนเอ่ยถามยามตระหนักถึงสีหน้าอีกฝ่าย เถ้าแก่ตอนนี้ระดับศูนย์ท่านช่วยเราได้จริงหรือ กู้หยุนซีเอ่ยคำถามที่ค้างคาออกมา เมื่อครู่กู้หยุนซีเพิ่งสำรวจมองหน้าต่างข้อมูลของลั่วฉวนไป กล่าวได้ว่าไม่มีอะไร หากจะมีระดับศูนย์นั้นก็เป็นจุดต้องตา ลั่วฉวนโบกมือตอบ อย่าได้สนใจรายละเอียด ด้วยฐานะเถ้าแก่อย่างไรก็คงมีสิทธิพิเศษ เมื่อใดถึงเวลาคิดเพิ่มระดับพรวดพราดย่อมทำได้ กู้หยุนซีและเจี้ยงเหวินฉางต่างกล่าวกันไม่ออก ก็ได้ท่านเป็นเถ้าแก่ เช่นนั้นก็วิเศษแล้ว กล่าวไป ภารกิจนี้ต้องไปที่ใด ลั่วฉวนเอ่ยถาม กู้หยุนซีและเจี้ยงเหวินฉางต่างอดไม่ได้ที่จะจับจ้องกันเอง เถ้าแก่ท่านยังไม่ทราบจุดหมายปลายทางด้วยซ้ำ นี่จะพาพวกเรารอดได้หรือ แท้จริงแล้วลั่วฉวนก็คิดเช่นเดียวกันนี้อยู่ กู้หยุนซีแม้ภายในใจบ่นอุบ กระนั้นก็นำเอาเหรียญตราภารกิจออกมาส่งมอบให้ลั่วฉวน เหรียญตราภารกิจสามารถบ่งชี้ได้ว่าต้องไปทำภารกิจที่บริเวณใด ตามทิศทางจากแผนที่ไม่ช้าทั้งสามจึงเดินทางถึงถ้ำแห่งหนึ่ง ถ้ำแห่งนี้ไร้ซึ่งแสงเข้ามา กล่าวว่ามืดสนิท อีกทั้งยังมีคลื่นความร้อนพัดพาออกมาเป็นระยะ ที่นี่หรือ ลั่วฉวนหยุดฝีเท้า ดูค่อนข้างอันตราย กู้หยุนซีอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายอึกใหญ่ หยุนซีอย่าได้ลืมที่นี่คือโลกเสมือนจริง เจี้ยงเหวินฉางเผยยิ้มสู้สถานการณ์ ตอนที่ 453 อสรพิษลาวา กู้หยุนซีชะงัก นางค่อยเผยสีหน้าผ่อนคลายออกมา ข้ารู้นะ ดังนั้นคนทั้งสามจึงเดินเข้าไปภายในถ้ำ ถ้ำแห่งนี้ทอดตัวยาวลงสู่เบื้องล่าง ยิ่งเข้าสู่ส่วนลึกของถ้ำอุณหภูมิก็ยิ่งสูงมากขึ้น แต่ตอนนี้รอบด้านไม่ใช่ดำสนิทแล้ว เพราะมันมีผลึกแก้วหลากสีปรากฏบนผนังถ้ำคอยส่องแสงสีเหลืองอ่อนจาง ผ่านไปครู่จึงค่อยถึงจุดปลายทางถ้ำ ที่เบื้องล่างมันปรากฏเสียงคลื่นคลางดังออกมา และที่ได้เห็นมันคือแสงสุกสว่างสีแดง เป็นธารลาวา คนทั้งสามตอนนี้พบเจอกับโพรงถ้ำว่างเปล่าใหญ่ยักษ์ ธารลาวาไหลอย่างต่อเนื่องเผยซึ่งคลื่นความร้อนแรงกล้า สุดทางของถ้ำแห่งนี้เชื่อมต่อกับธารลาวาใต้ดิน กู้หยุนซีอุทานร้องออก เจี้ยงเหวินฉางเองก็เผยสีหน้าตื่นตะลึงออก นี่น่าจะเป็นที่อยู่ของอสรพิษลาวา ลั่วฉวนชี้ไปยังทะเลสาบลาวากว้างใหญ่ บนชายฝั่งของทะเลสาบ มันปรากฏร่องรอยสิ่งมีชีวิตคลานยาวหลายเมตร สุดปลายสายตาคือร่างสีแดงก่ำประหนึ่งอัคคีเพลิง อสรพิษลาวา สัตว์แห่งธาตุ ระดับ 20 ข้อแนะนำ มันถือกำเนิดขึ้นจากลาวา เป็นสิ่งมีชีวิตโดยธรรมชาติที่มาพร้อมกับความสามารถควบคุมอัคคีเพลิง อีกทั้งยังเป็นผู้พิทักษ์ผลึกปฐพีมอดไหม้ ลั่วฉวนโบกมือ ม่านแสงปรากฏตรงหน้าคนทั้งสาม เหล่านี้คือข้อมูลของอสรพิษลาวา ทะเลสาบลาวาและอสรพิษลาวาอยู่ไม่ไกลห่าง มันนอนขดตัวเป็นจุดสีแดงเข้มให้พบเห็น ไกลออกไป นั่นคือผลึกแก้วที่เผยออร่าอันรุนแรงออก สิ่งนั้นสมควรเป็นผลึกปฐพีมอดไหม้ น่าทึ่งนัก กู้หยุนซีอุทานพลางมองไปที่ร่างอสรพิษลาวา พวกเราจะเอาชนะมันได้จริงๆ หรือ เจี่ยงเหวินฉางหวั่นเกรง รูปลักษณ์ของอสรพิษลาวาถือว่าสะกดข่มได้ดีเยี่ยม ลั่วฉวนรู้สึกว่าหากมีสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ในทวีปเทียนหลัน อย่างน้อยก็ต้องแข็งแกร่งราวขอบเขตคืนต้นกำเนิด กระนั้นในโหมดทั่วไปแห่งนี้ ระดับของสิ่งมีชีวิตไม่ใช่อะไรที่เปรียบเทียบกับของทวีปเทียนหลันได้ ระดับ 20 หากเป็นในโลกจริง เจ้าตัวนี้ก็ไม่น่าจะเท่าไหร่ ลั่วฉวนเอ่ยคำออก โอ้ เป็นเช่นนี้ กู้หยุนซีชะงักยามได้ยินคำของลั่วฉวน ก่อนจะพยักหน้ารับเห็นพ้อง เถ้าแก่กล่าวได้ถูกต้องแล้ว เจ้าสิ่งมีชีวิตตรงหน้านี้ ก็ไม่คล้ายใช้เผยออร่าข่มขู่ออกมาเด่นชัดอะไร เจี่ยงเหวินฉางเอ่ยคำออกด้วยความตื่นเต้น พบเห็นท่าทีตื่นเต้นของคนทั้งสอง ลั่วฉวนค่อยรู้สึกว่าที่ตามคนทั้งสองมาถึงที่นี่ประสบความสำเร็จแล้ว เหมือนว่าตัวเขาจะไม่ต้องลงแรงอะไรมาก เถ้าแก่ พวกเรารับมือกับมันได้ เสียงกู้หยุนซีดังขึ้น เถ้าแก่รอคอยที่นี่ ประเดี๋ยวพวกเราก็เสร็จภารกิจนี้แล้ว เจี่ยงเหวินฉางกล่าวคำออก ความแข็งแกร่งของกู้หยุนซีและเจี่ยงเหวินฉางในโลกจริงคือขอบเขตจิตวิญญาณ ดังนั้นจึงทัดเทียมหรือมากกว่าระดับ 30 ด้วยซ้ำ ด้วยเพราะเล่นเกมในร้านต้นตำรับมาโดยตลอด ทั้งสองจึงมีความคืบหน้าอย่างพุ่งทะยาน แต่เป็นพวกนางไม่ทราบกำลังของตนเองที่ทะยานออกอย่างรวดเร็วจนเกินไป ตอนนี้แม้เผชิญหน้ากับอสรพิษลาวาที่ระดับสูงกว่าเล็กน้อย พวกนางก็สามารถรับมือ ในมุมมองของลั่วฉวน ชัยชนะขึ้นอยู่กับเวลา แม้ตอนแรกเริ่มทั้งสองจะนึกทึ่งต่อรูปลักษณ์ของอสรพิษลาวาที่ปรากฏตัว แต่ไม่ช้าก็รับเรื่องราวปรับตัวได้ ผ่านไปครู่กู้หยุนซีก็พร้อมสับฟันดาบแล้ว ไม่นานอสรพิษลาวาจึงตกตาย สำเร็จภารกิจรางวัลที่ได้รับเป็นดาบยาว ในมุมมองของกู้หยุนซี สิ่งนี้คล้ายจะเทียบเท่าอาวุธลึกลับ ตอนที่ 454 ควบคุมธาตุอัคคี หลังสังหารอสรพิษลาวาได้ เสียงแจ้งเตือนจึงปรากฏดังในหูของกู้หยุนซี สังหารอสรพิษลาวาได้รับค่าประสบการณ์ 1,000 แต้ม ค่าประสบการณ์ปัจจุบันเต็มเลื่อนสู่ระดับที่ 19 กู้หยุนซีรู้สึกอุ่นใจยามได้ยินคำกล่าว กำลังของนางแข็งแกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้ว เจี้ยงเหวินฉางเองก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนเช่นเดียวกัน สังหารอสรพิษลาวาได้รับค่าประสบการณ์ 500 แต้ม ค่าประสบการณ์ปัจจุบันเต็ม เลื่อนสู่ระดับ 17 เหมือนว่าแม้ร่วมมือกันสังหาร ก็ไม่ใช่แบ่งค่าประสบการณ์อย่างเท่าเทียมกัน หลังสังหารอสรพิษลาวาได้แล้ว ร่างกายสีแดงของมันจึงแตกออกกลับกลายเป็นฝุ่นหินกองกับพื้น เรื่องนี้ทำทั้งสองคิดเก็บขึ้นมา กระนั้นภายในผงหินมันปรากฏก้อนหินน้อยที่เผยแสงสีแดงสาดส่อง กู้หยุนซีเกิดความสงสัยจึงคว้าหยิบขึ้นมารับชม ผลึกลาวาเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากอสรพิษลาวา มันสามารถเสริมความคงทนยามหลอมอาวุธได้ แม้ตอนแรกไม่ทราบว่าใช้ทำอะไร แต่ข้อความก็บ่งบอกครบถ้วนแล้ว และกู้หยุนซีก็ทราบว่าสมควรเป็นของดี เหวินฉางรับชมนี่ของดี กู้หยุนซีร้องเรียก ไม่ช้าทั้งสองจึงแบ่งผลึกลาวากันอย่างละเท่าเทียม พร้อมกันนี้กู้หยุนซีคอยนำเอาผลึกปฐพีมอดไหม้ออกมาจากทะเลสาบลาวา เถ้าแก่พวกเราทำได้แล้ว กู้หยุนซีเผยความตื่นเต้นยินดี ยามเดินกลับมาถึงข้างกายลั่วฉวน ดีแล้ว ลั่วฉวนพยักหน้ารับ ดวงตาของเขายังคงมองไปที่ธารลาวา เขารู้สึกว่าทิศทางการเคลื่อนไหวของธารลาวานี้ดูค่อนข้างแปลก หยุนซีรับชมภารกิจ เจี้ยงเหวินฉางกล่าวบอก กู้หยุนซีจึงนำเอาเหรียญตราภารกิจออกมา ม่านแสงปรากฏเป็นการบ่งบอกว่าภารกิจสำเร็จเรียบร้อย และยังมีขึ้นตัวเลือก รับรางวัลได้รับความสามารถควบคุมธาตุอัคคีระดับต้น เสียงดังปรากฏ เหรียญตราภารกิจกลับกลายเป็นแสงสองสาย จมหายเข้าไปในร่างกายของกู้หยุนซีและเจี้ยงเหวินฉาง ควบคุมธาตุอัคคีระดับต้น กู้หยุนซีเผยท่าทีงงงัน กระนั้นนางก็รู้สึกได้ว่าสภาพแวดล้อมเดิมที่ร้อนแรงกลับกลายเป็นสุขสบายขึ้นมา หยุนซีรับชม เจี้ยงเหวินฉางร้องออกด้วยความตื่นเต้น ในมือของนางปรากฏลูกไฟน้อยกำลังลุกโชน นี่มัน เถ้าแก่ นี่เหมือนความสามารถควบคุมอัคคีของพวกนักปรุงยาหรือไม่ กู้หยุนซีเอ่ยถามลั่วฉวนด้วยความตื่นเต้นยินดี ลั่วฉวนพยักหน้ารับ แทบจะเหมือนกัน นักปรุงยามีความแตกต่างจากผู้ฝึกตนทั่วไป พลังวิญญาณของนักปรุงยาจะแข็งแกร่ง เพราะนั่นคือหนทางเดียวที่จะทำให้ควบคุมอัคคีเพลิงได้ดีกว่ายามสกัดเม็ดยา รางวัลภารกิจที่ได้รับมันทำให้กู้หยุนซีและเจี้ยงเหวินฉางประหลาดใจ เพราะคิดควบคุมอัคคีแม้พลังจิตก็ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ประการใด คล้ายว่าความสามารถควบคุมอัคคีนี้จะเป็นพรสวรรค์โดยกำเนิด อิจฉาเจ้านัก ไม่เพียงแต่ครอบครองร่างวิญญาณเยือกแข็ง แต่ตอนนี้ยังมีความสามารถควบคุมอัคคี เจี้ยงเหวินฉางถอนหายใจออก เหวินฉางพูดอะไรอย่างนั้น พรสวรรค์เจ้าก็ไม่ใช่แย่ ภายหน้าเจ้าย่อมตื่นรู้ความสามารถพิเศษทางกายภาพในร้านเถ้าแก่ได้เป็นแน่ กู้หยุนซีหันมองทางลั่วฉวน ใช่ไหมเถ้าแก่ ลั่วฉวนมองคนทั้งสองก่อนจะพยักหน้ารับ ใช่ รับชมเถ้าแก่ก็ยังกล่าวเช่นนี้ กู้หยุนซีกล่าวออก เจี้ยงเหวินฉางจึงหัวเราะ หลังพูดกล่าวกันอยู่พักหนึ่ง ทั้งสองจึงคิดกลับจากที่นี่ภารกิจสำเร็จแล้ว ดังนั้นไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ที่นี่อีก เถ้าแก่ไม่ออกไปด้วยกันหรือ กู้หยุนซีพบเห็นทางลั่วฉวนจึงเอ่ยถาม
ตอนที่ 455 ผลึกอาคมในหมวดทั่วไป ไปกันก่อนเลย ข้ายังมีเรื่องต้องทำ ลั่วฉวนกล่าวบอก สายตายังคงจับจ้องที่ธารลาวา เช่นนั้นพวกเราขอตัวก่อนแล้ว กู้หยุนซีเอ่ยคำพร้อมออกจากที่นี่ไปกับเจี้ยงเหวินฉาง ทั้งสองไม่ได้คิดอะไรมากความ กู้หยุนซีและเจี้ยงเหวินฉางหาได้สนใจไม่ว่าลั่วฉวนคิดทำอะไรที่นี่ต่อ ด้วยความแข็งแกร่งระดับเถ้าแก่ ยังมีอะไรต้องกังวล ไม่คล้ายมีอะไรที่ต้องห่วงจริงไหม เสียงฝีเท้าค่อยเลือนหายออกไปที่โล่งกว้างแห่งนี้หลงเหลือเพียงแต่ลั่วฉวน ธารลาวาที่คงไหลเวียนไม่หยุดยั้งราวกับห้วงอันเป็นนิรันดร์ ลั่วฉวนมองไปที่ธารลาวา หลังสังเกตอยู่พักหนึ่งเขาจึงแน่ใจขึ้นมา รูปแบบการไหลเวียนของธารลาวานี้ดูคุ้นเคย เพราะนี่มันเปรียบดั่งกฎแห่งโลก ระบบธารลาวานี้คืออะไร เพราะคาดคิดว่าระบบสมควรทราบอะไรบางอย่าง ลั่วฉวนจึงเรียกระบบออกมา ดังเจ้าของร้านพบเห็นธารลาวานี้คือส่วนหนึ่งของค่ายอาคมผลึก ระบบตอบกลับมา อาคม ลั่วฉวนเพ่งมองไปยังความว่างเปล่า สิ่งที่พบเจอนี้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เกินไป และคล้ายอยู่ผิดที่ผิดทาง ลั่วฉวนพลันต้องขมวดคิ้ว ที่นี่ไม่ใช่โหมดทั่วไปของหอคอยแห่งการทดสอบงั้นหรือ เหตุใดข้องเกี่ยวกับอาคมผลึกอีกแล้ว ระบบที่นี่ไม่ใช่โลกเสมือนจริงหรือยังไง ลั่วฉวนอดไม่ได้ที่จะกล่าวถาม ดังเคยอธิบายกับเจ้าของร้านไปก่อนหน้า โลกใบนี้ไม่แตกต่างอะไรกับโลกจริง เว้นเพียงแต่บางเรื่อง ระบบตอบคำกลับ อย่างนั้นอาคมผลึกนี้ มันผลึกอะไรเอาไว้ ลั่วฉวนเอ่ยถาม เจ้าของร้านยังไม่มีสิทธิ์การเข้าถึงคำตอบ ลั่วฉวนเงียบงัน อีกแล้ว เขาทำได้เพียงถอนหายใจ เดิมเขาคิดว่าระบบจะเปลี่ยนนิสัยไปบ้าง กระนั้นที่พบก็เหมือนดังเคย ระบบกล่าวเช่นนี้ เขาก็ไม่มีอะไรที่จะถามได้อีก ลั่วฉวนรับจมจับจ้องอาคมผลึกขนาดใหญ่ ราวกับพยายามแกะสลักมันลงในจิตใจ เขาหันกลับและเดินออก เมื่อออกพ้นจากถ้ำ ลั่วฉวนจึงเดินเตร่อยู่พักหนึ่ง หลังลื่นลมกับโหมดทั่วไปพอแล้วจึงค่อยออกจากเกม กู้หยุนซีและเจี้ยงเหวินฉางยังคงเล่นต่อ ทั้งสองออกค้นหาภารกิจเพิ่มเติม โห ร้านใหญ่ขึ้นมาก เสียงอุทานดังขึ้นเป็นปู้ลี่เกอร์มาเยือนร้าน ข้างกายย่อมมาพร้อมปู้ชื่ออี้ ลูกค้าใหม่ก็มากนัก ปู้ชื่ออี้พบเห็นศิษย์ของสถาบันวิญญาณเมฆาจึงอดไม่ได้ที่จะกล่าวคำออก ยินดีต้อนรับ เหยาซือหยานเผยยิ้มจากทางด้านหลังโต๊ะ พี่ซือหยาน เถ้าแก่ อรุณสวัสดิ์ คนทั้งสองกล่าวทักทาย อรุณสวัสดิ์ เหยาซือหยานยิ้มรับ อรุณสวัสดิ์ ลั่วฉวนพยักหน้ารับ เถ้าแก่เหตุใดขยายร้านปุบปับเช่นนี้กัน ปู้ลี่เกอร์เอ่ยคำถาม ขยายร้านก็ต้องมีเหตุผลด้วยหรือ หลังครุ่นคิดลั่วฉวนจึงตอบรับอย่างจริงจัง เพราะอยากทำละมั้ง คนทั้งสามนิ่งงันไป เถ้าแก่กล่าวก็ไม่ใช่ไร้เหตุผล ถัดจากนั้นลั่วฉวนจึงไปนอนบนเก้าอี้ยาวที่ทางเข้าร้านอาบไล่แสงตะวันเหมือนดังเคย แน่นอนว่าการนอนทอดกายรับความอบอุ่นเป็นความสุขสบายที่สุดแล้ว ทำไมรู้สึกว่าเถ้าแก่เมื่อครู่ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีกันนะ ปู้ลี่เกอร์เกาศีรษะกล่าวออกด้วยความไม่แน่ใจ ลั่วฉวนอารมณ์ไม่ค่อยดีจริง สาเหตุก็เพราะคำตอบของระบบ ข้าว่าเถ้าแก่ก็เป็นเหมือนดังเคย ปู้ชื่ออี้ยิ้มรับ ปู้ลี่เกอร์ชะงักไปครู่ อา จริงหรือนี่ ตอนที่ 456 ที่นี่ก็ดี กล่าวไปแล้ว ปู้ชื่ออี้หันมองทางบรรดาลูกค้าที่กำลังเล่นเกมในร้าน ลูกค้าใหม่ทั้งนั้นเลยหรือนี่ เหยาซือหยานพยักหน้ารับ เป็นศิษย์จากสถาบันวิญญาณเมฆา เดิมคิดว่าร้านมีที่เล่นไม่เพียงพอจึงแบ่งมาครึ่งหนึ่ง ปู้ลี่เกอร์ถึงกับร้องออก คนมากมายเพียงนี้ สถาบันวิญญาณเมฆาถึงกับตั้งกลุ่มมาเล่นเกมโดยเฉพาะเหรอ ไปกัน อย่าได้มองแล้ว พวกเราก็ต้องเล่น ปู้ชื่ออี้เผยยิ้ม ข้ารอมานานแล้ว ปู้ลี่เกอร์ยิ้มรับ ในร้านยังคงมีที่ว่างอีกหลายที่ คนทั้งสองจึงเลือกหาก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมประจำวัน ลั่วฉวนที่กำลังเบื่อจึงคว้าโทรศัพท์พิเศษขึ้นมาเล่น แต่แล้วพลันต้องรู้สึกว่าแสงตะวันของตนถูกผู้อื่นบดบัง เมื่อมองขึ้นไปจึงพบเห็นเล่าไปและจี้อู้หุย อรุณสวัสดิ์เถ้าแก่ เล่าไปและจี้อู้หุยเผยยิ้มแย้มทักทาย ลั่วฉวนเผยอาการประหลาดใจ จี้อู้ฮุ่ยถึงกับมาเยือนร้านในเวลาออกราชการเช่นนี้ได้ น่าประหลาดใจ
ในความเห็นลั่วฉวน จี้อู้ฮุ่ยควรต้องเผชิญงานราชการทุกวี่ทุกวันแทบไม่ว่างเว้น สัปดาห์หนึ่งจะมาเยือนร้านต้นตำรับได้สักครั้งหรือสองครั้ง เล่าไป่มักมาเยือนร้านซื้อหาสินค้า ก็ไม่ใช่เขาทานเอง แต่นำกลับไป
เห็นได้ชัดว่าซื้อกลับไปให้จี้อู้ฮุ่ย พบเห็นคนทั้งสองยังไม่เข้ามาในร้าน ลั่วฉวนจึงเกิดสงสัย มีอะไรหรือ ลั่วฉวนเผยสีหน้าเรียบเฉยไม่แปรเปลี่ยน จี้อู้ฮุ่ยเผยยิ้มกล่าวคำ
เถ้าแก่ สถานที่ตั้งร้านนี้ออกจะไกลห่างไปบ้าง ทางราชวงศ์มีพื้นที่ว่างในนครจิ้วเหยาอยู่มากมาย เถ้าแก่สนใจย้ายร้านหรือไม่ ด้วยฐานะจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิเทียนชิง นครจิ้วเหยาอยู่ใกล้เคียงเทือกเขาจิ้วเหยา ดังนั้นจึงมีการพัฒนาเมืองอยู่ตลอดเวลา ราคาของที่ดินในนครจิ้วเหยากล่าวได้ว่าไม่ใช่เล็กน้อย ลั่วฉวนยังคงประหลาดใจที่จี้อู้ฮุ่ยถึงกับจะมอบที่ดินให้ ทว่าก็เท่านั้น
ข้าคิดว่าที่นี่ดีอยู่แล้ว
ลั่วฉวนรับคำ ประชากรในนครจิ้วเหยาหากทราบ พวกเขาคงต้องมองลั่วฉวนเสียใหม่ ถึงกับไม่มีความคิดโยกย้ายที่ตั้งร้าน ชื่อเสียงร้านต้นตำรับมีอยู่แล้ว คิดโยกย้ายไปโดยย่อมกระทำได้ บรรดาผู้ฝึกตนคงไม่ถอดใจมาเยือนร้านเพียงเพราะตั้งอยู่ไกลห่างกระมัง นอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องสำคัญ นั่นก็คือลั่วฉวนไม่อาจตัดสินใจเองได้ ลั่วฉวนที่ตอบปฏิเสธ จี้อู้ฮุ่ยจึงต้องถอนหายใจ สายตาเขามองไปยังเล่าไป่ เล่าไป่เผยยิ้มเก้กัง ท่าทีกล่าวว่าไม่อาจช่วยอะไรเรื่องนี้ เถ้าแก่ตัดสินใจแล้วยังมีอะไรโน้มน้าวได้
ทราบแล้ว
จี้อู้ฮุ่ยถอนหายใจออก เถ้าแก่กล่าวเช่นนั้น เถ้าแก่กล่าวเช่นนั้น ข้าก็ไม่คิดบังคับ ขอตัวเข้าร้านก่อนแล้ว
อืม
ลั่วฉวนพยักหน้ารับก่อนจะรับชมโทรศัพท์วิเศษของตนเองต่อ เปลี่ยนแปลงมากนัก ถึงกับน่าทึ่งยิ่งกว่าภาพที่เถ้าแก่นำเผยแผ่ เมื่อเข้ามาในร้านจี้อู้ฮุ่ยจึงอดไม่ได้ที่ต้องถอนหายใจอีกครั้งหนึ่ง เห็นด้วย เล่าไป่พยักหน้ารับเห็นพ้อง 100 ที่นั่งเข้าสู่โลกเสมือนจริง เถ้าแก่ตระเตรียมเผื่อภายหน้าแล้ว คนทั้งสองต่างรับชมร้านพร้อมเผยยิ้มบาง ทุกอย่างถึงกับแปลกตาใหม่ไปหมด
แม่นางเหยา นี่น้ำแร่หรือไม่
จี้อู้ฮุ่ยเอ่ยถาม ขณะมองไปยังชั้นที่ว่างเปล่า เหยาซือหยานที่อยู่หลังโต๊ะรับเงินเงยหน้าตอบ คนจากสถาบันวิญญาณเมฆามาเยือนก็ซื้อหากันหมดแล้ว น่าเสียดาย จี้อู้ฮุ่ยถอนหายใจ เจ้าก็ดื่มน้ำแร่ไปแล้วไม่ใช่หรือ เหยาซือหยานเผยความสงสัยทางสีหน้า น้ำแร่ส่งผลได้ก็เพียงครั้งแรกเท่านั้น